เจอกันแล้ว ณเวทีมวยลูกหลานลิเกสมยศลูกอ่างทองครับ
ขอเดชะจากพระเกล้า
วันนี้พบกับมวยคู่เอก วากเวที
ฆ่าพวกมันให้หมดพระเจ้าค่ะ อย่าเอาพวกมันไว้ ตัดล่างต้องถอนโคน
ฝ่ายแดงครับ
ฮะ
ออกมาแล้ว
โอ้โห ขอขอเดชะนักมวยเรา จะไหวไหมพระเจ้าค่ะ ดูจากกางเกงก็ไม่น่าจะไหว
นักมวยแสงวินคร หนึ่งเดียวเขียวเสวยครับ สถิติการชกครับ ชกร้อยครั้ง ไม่เคยแพ้เลยครับ ไม่เคยแพ้ แพ้อย่างเดียวครับ คนที่บ้าน สนับสนุนโดย ยาสีฟันตาลิงถือลูกทอ
ก็ขอย้อนภาพไปเมื่อรัชสมัยของกรุงสุโขทัย
มันจะไหวไหม
การรำมวยนี้สืบทอดมาตั้งแต่รัชกาลของพระศรีสันเพชร
ฝ่ายน้ำเงินครับมาแล้ว เดชานำชัยครับ
อ้าวอ้าวรังแกนักมวย นักมวยฝั่งแสนหวี
นักมวยไม่ถูกกันครับ
อ้าวอ้าวไอ้นั่นดิอดอยากมาจากไหนเนี่ยฮะ
และที่สำคัญ จะขาดไม่ได้ครับการชกมวย ระหว่างสุโขทัยพร้อมด้วยแสนหวีนคร กรรมการครับ เพิ่งลงมาจาก สุวรรณภูมิ เป็นกรรมการจากประเทศ
มึงเอาอย่างนี้เลยเหรอ
ญี่ปุ่น ชีฉุนเฉียงครับ
มึงหานวมง่ายเนาะ
เป็นมวยคาดเชือก การชกมวยนั้น มีมายาวนานแล้ว ผู้ที่ชื่นชอบ ก็คือองค์สมเด็จพระเจ้าเสือโอ้โห มีอย่างเชิงกันนิดหน่อยฮะ
ไม่เห็นไม่เห็น
อะไร
ไม่เห็น
ทำไม
ไม่ไม่เห็นครูไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นกูไม่เห็น
ไม่เห็น
เอวดีซะด้วย ใช้บ่อยสิท่า
กรรมการไปไหนครับกรรมการ
คนเราครับ ศิษย์ย่อมมีครู
พบกับกรรมการ
เมื่อทำการไหว้ครูเสร็จแล้ว นักมวยแดงกับฝ่ายน้ำเงินครับเข้ามุมพบกับ
เฮ้ยเฮ้ย คนละมุมของของกูมึงอะอยู่มุมนี้มึงอะอยู่มุมนู้น มึงคนละมุม
โอ้บอบช้ำน่าดูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว หลับก็หลงมุมแล้ว
โอ้ จะดมท่านจากคุณ
บีบนวดครับให้น้ำให้ท่ามาแล้วครับกรรมการลงเครื่องมาจากสุวรรณภูมิครับชีชุนเฉียง
มาแล้วครับดำมเหสวน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กรรมการ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่มีใครเห็นเลย
<laughs> เป็นคนเป็นคนมีสัมมาคารวะ
เออลิเกเยอะยืนบังปีพาดหมดเลย
นี่เรายี่จดจ่อยี่เดียวปะตามันบังมุดกันบังนาด
อี这个这条这么长，
นั่นมันบังมันนาด
โอ้โห
怎么干的？什么了？
ไม่มึงอะยืนบังระนาด
อ๋อ ไอเวนนึกว่าแต่คุยกับกูอี怎么钱了？怎么的？กูต้องมาเสียงต้องก่อนมาเสียงต้องมาเฮโร่เท่านี้ มีล่ามไหมครับ
อ๋อมีคนแปล
อ๋อ มึงไม่ต้องใส่ดอกมึงหัวลานอยู่แล้ว แม่งโอ้โห นักมวยซนชิบหายเลยวะ
แม่งเหมือนผีเหมือนผีกระหังเนาะชีวิต
มานี่
ผมเป็นกรรมการครับผมไม่เชื่อผมว่า คุณฮิโดตมชุชะชะ
怎么了？心中不痛的？
โฉเทียนโฉโหโฉ
怎么了？怎么了？
หีหมอ โอ้เหม็นเหม็นอี เหม็น โอ้ยไม่ใช่หัวล้านชนกันเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่หัวล้านชนกันคุณผู้ภาษาญี่ปุ่นผมแปลให้
这里说个怎么些吧？
สวัสดีท่านผู้ชมมวยค่ำคืนนี้
多么开心，多么钱吧好。
พบกับมวยดีมวยมัน
那两超同同这人，
มวยดีมวยมัน
东西光头吧，嘿，东不是什么？
มาทั่วทั่วทุกประเทศมาชมวันนี้
东西光东西东
กูว่าไม่ใช่ญี่ปุ่นแล้ว มึงออกจีนแล้วเนี่ย
กูกำลังจะทักอยู่แล้วเชียว ผายกูก็แปลไปทั่วเลยพูดไทยได้ไหมครับผม
พูดไทยได้นิดหน่อย
พูด อ๋อพูดไทยได้นิดหน่อยพูดญี่ปุ่น
ไม่ได้เลย
อ้าว แล้วมึงมาจากญี่ปุ่น นี่จะบอกนะหัวท่านรังแคกินเหลือแค่เนี้ย
ไม่ใช่อันนี้พอดีว่ากรรมการนี่เคยมีเมียมาก
มีเมียมากเกี่ยวอะไรกับหัวลาน
อ้าวก็มีเมียคนไหนพอมันมันมีอารมณ์ได้ที่มันก็ดึงแต่ผม
โอ้โห แสแสดงว่าสามเดือนติดติด
นี่เลย
มึงมึงมีทุกวันแน่
แม่งอีกคนสุดท้ายนี่ดึงเป็นขยุมเลย
โอ้โห ขอบคุณมากชื่ออะไรครับผม
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ชมลิเกอยู่ณขณะนี้
อ้าวมึงกินควายเข้าไปแล้วเสียงใหญ่จังครับ
เอามึงไม่เคยดูมวยนี้
มวยต้องเสียงใหญ่ๆสมิงขาว
มวยต้องเสียงใหญ่ ใช่
อ้ออ้ออ้อ
ที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้คือเวทีมวยจำลองณสถานลานวัดพระบึง วันนี้มวยดีมวยเด็ดมวยคู่เอก ศึกปะทะระหว่างไหนว่านักมวย
อ่ะอ่ะ
ไอชิบหายนักมวยจะกินแมงซะแล้ว
มันมันหาแสงไฟนักมวยคนนี้กินใบกระท่อมมาหรือเปล่าครับ
เออ ท่านครับ
อะไรครับ
พอจะเป็นโคศกให้ผมได้ไหม
ผมติดอ่าง
พูดไม่ได้เหรอครับนิดนึงก็ไม่ได้ มวยคู่เอกในวันนี้ ฝ่ายแดงได้แก่ หลับสนิทสิทธิ์หามลง
วู้มึงตายกูมึงตายกูมึงตายกู
ฝ่ายน้ำเงินได้แก่ ทนหน่อยต่อยใช้นี่
ฮ่าเมื่อไหร่กูจะ กูตายมึงไอเวียนพูดมาได้กูตายมึงแล้วมึงตายกู
นักมวยไหว้ครูเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
เดี๋ยวเชิญนักมวยกลางสนามครับ
กลางเวทีครับแม่งเรียกว่านักบอลเลย
กลางเวที
สวัสดีครับ
ฟังกรรมการนะเดี๋ยวกรรมการจะบอกนักมวยทั้งคู่ เหม็นนะถุงนวมมึงเหม็นมาก ฟังกรรมการนะ ไม่น่ารักกูดอก
ไอ้ชาวบ้าน
นักมวยทั้งคู่ฟังเนี่ยอายุจนขนาดนี้แล้ววันพ่อวันแม่วันแม่แท้ๆทำไมไม่กลับบ้านไปหาแม่มึงก็อายุถึงขนาดนี้แล้วไม่น่ามีเรื่องมีราวชกต่อยกันมึงกันเนี่ยกลับไปบ้านไปหาแม่มึงซะจะมีเรื่องมีราวก็ทำไมคนไทยทั้งนั้นรักษามาขี่กันไว้ไปแยกย้ายบ้านใครบ้านมัน
อ่ะเฮ้ย
ไอ้ที่ผายนี่กูมาออกรบออกฆ่ากัน
เออ
จะกลับไปไหนแล้ว
เอาละครับ
เออ
ก็คือรู้ดิทำไมไม่พูดล่ะเมื่อกี้
รอมึงพูดอยู่
ท่านผู้ชมที่เคารพเพื่อเป็นการเสียเวลาครับยกที่หนึ่ง
นี่ นี่พี่นึกไงเอางูสิงมาคล้องคอ ยกที่หนึ่ง
ไม่ต้องมีลีลาไม่ต้องมัวชั้นเชิงครับน้ำเงินแทงแดงศอกน้ำเงินแทงแดงศอกแดงถีบน้ำเงินครับกันไว้ศอกอัปคัตอัปคัตโอ้โหเจ๋งมากครับ
อ่าอ่า
หมดยก
เฮ้ย มึงออกมาแหกกระเบ้าตาดูดูเขาต่อยกันหรือยังนี่แหละ
โอ้โห ไม่ต้องมีลีลาไม่ต้องมีชั้นเชิงกันเลยครับ
อายกแรกหมดยกครับนักมวยครับให้พี่เลี้ยงให้น้ำเลยครับ
แป๊บหนึ่งครับถอดมงคลแป๊บหนึ่ง
ครับผม
ถอดมงคลกันครับถอดมงคล โอเคครับ สู้ไหมสู้ไหม สู้หรือเปล่า โอเค
เอายกที่สองเริ่มได้
เฮ้ยเอาเลยเฮ้ย
เดี๋ยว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 หยุดหยุด เอ่อนักมวยฝ่ายแดงเป็นไรครับ
ยอมแพ้
ทำไมล่ะครับ
เห็นกลิ่นปากมัน
กินปากใคร
ไอคนที่พ่นน้ำเมื่อกี้
อย่านะเว้ยกูเป็นเจ้าด้วย
โอ้โห
อย่านะเว้ย
แล้วจิบหาย
เออ
แมงเราให้นี่พ่นด้วยขนาดฟันปลอมยังเป็นแมงเลย
เออ สู้ไหมสู้ไหม
สู้แน่นอนผมไหวแน่นอนผมน็อกมาเลยผมน็อกมันผมฟันศอกมาเลย
เออเดี๋ยวกูจะฟังทางไหนดี
รอรอ มึงมึงพร้อมยัง
สู้ไหม เข้าไปแล้วมึงมึงหมอบเลยนะหมอบหมอบหมอบฟันศอก
พด เดี๋ยวกูล็อกกูล็อกล็อกแล้วกูตีเดี๋ยวกูตีกูฟันศอกกูตีกูฟันศอกเลยมา
เออตีตี เออแล้วมึงหมุนออกมานะลุยเออ
มึงไม่ต้องกลัว
ยกที่สองครับ
โอ้โห โอ้โหต่อยจนเลือดทะลัก ต่อยจนน้ำกระจาย นักมวยทั้งคู่จดจดจ้องจ้อง น้ำเงินตีเขา โอ้โห ตีจนน้ำทะลักออกปาก ไฟแดง ไฟแดงพ่นน้ำไฟแดงพ่นน้ำ โอ้โห เป็นนักมวยที่สกปรกโสโครกมาก
หมดยกที่สองครับ
อ่ะโอ้โห
หมดยกครับ
หมดยก
หมดยกอ่ะนักมวยทั้งคู่เข้ามุมครับอ่ะพี่เลี้ยงให้น้ำนักมวยครับพี่เลี้ยงให้น้ำนักมวย
เออ ต้องงี้สิวะไม่ต้องอย่างงี้สิวะเดี๋ยวมึงเข้าไปใหม่นะ
มึงเห็นเหรอไปไง
เออกูเห็นโอ้โหมึงต่อยดีมากเลยเพื่อน
กูจะน็อกมันอยู่แล้วเพื่อน ขอบใจเพื่อนขอบใจ
เดี๋ยวมึงขัดขาเลยนะขัดขา
เออ ยัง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 ไม่พออีเวนขาฉีกแล้ว
ยกนี้มึงก็ต้องทำแต้มให้ได้มาก
มันมันทำอะไรอ่ะ โอเคมึงยกนี้มึงโดนกู
มึงอย่ามาเข้าใกล้มัน
โอเคเพื่อนได้
โอเค
ยกที่สามเริ่ม น้ำมือจดจดจ้องจ้องน้ำมือจดจดจ้องจ้องแดงจะทำยังไง แดงทำไง
โอ้โห
ห่างๆไว้ห่างๆไว้เออ
โอ้โห
เออ
เออ
โอ้โหน้ำเงินหลบ
เออเอออย่าอย่า
น้ำเงิน
โอ้โห
อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้
หลบ หลอก
หมดยกที่สามครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักตอนนี้น้ำเงินแตกซะแล้วครับ
ฮะ
น้ำเงินแตกซะแล้ว
โอ้กัดหูเอาแยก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 
เฮ้ยดูแผลดูแผลเฮ้ยกัดหูกัดหูแล้ว
แยกแยก
กรรมการดูบาดแผลครับ
แยกแยก
ดูบาดแผลเว้ยดูบาดแผลเว้ย
ไม่ได้โดนต่อยครับลื่นล้มโถพ่อคุณ
โอ้โห โห
โอ้โห
ไม่เป็นไรแผลนิดหน่อยชกต่อได้ ชกต่อชกต่อได้ แผลนิดหน่อย
โอ้โหกูบอกเลยไงบอกมึงอย่าเข้าใกล้มัน
อีกรอบอีกรอบเดี๋ยวกูแน่
เออศอกมันคม เอาคืนเพื่อนเอาคืน
ยกที่สี่ครับ
เออหลบหลบเออ
ฝ่ายแดงฝ่ายแดงเตะ
เออ
แล้วน้ำเงินทำไงน้ำเงินอุดปากตุ้ยท้องน้ำเงินอุดปากตุ้ยท้อง ฝ่ายแดงทำไงฝ่ายแดงก็เด้าตูดฝ่าย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ฝ่ายแดงก็เด้าฝ่ายแดงก็เด้า
เอาแล้ว
น้ำเงินน้ำเงินทำไงน้ำเงินเสียบริสุทธิ์ไป
อย่าไปใกล้มัน
ฉี่
แล้ว
สิ
พักไหนแล้ว
เอาวัสลีนทาไว้วัสลีนวัสลีนทาไว้
อภิเลี้ยงพี่เดี๋ยวยุกกันครับอภิเลี้ยงอวัสลีนทาบาดแผลด้วยครับ
โอ้โหบอกแล้วไง
แผลแตกแล้วครับแผลแตกแล้ว
แตกแล้วครับ แผลแดงแผลน้ำเงินแตกแล้วครับ
ฮะแตกแล้วเหรอ
ต้องสมจริงสมจังฮะ
แตกแล้วครับ เดี๋ยวให้แพทย์สนามดูครับ
แผลแตก
ว่าแผลนี่จะต่อยต่อได้หรือเปล่า
อือฮะ
โอ้โห ไหนขอกรรมการดูหน่อยครับโอ้โห นิดหน่อยต่อยต่อ
โอ้
นิดหน่อยครับนิดหน่อยต่อยต่อได้
ไหว เลือดโชกเต็มหน้าเลยกรรมการ
โอ้โห
อ้าวเฮ้ยใช้อาวุธ
โอ้โหแตกแล้วแตกแล้ว
โอ้โห แตกแยกแยก
แตกแล้วครับ
แยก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 
โอ้โห ต้องหยุดการชกก่อนครับ
โอ้ย กรรมการ อ่ะพี่เลี้ยงดูด้วยครับแยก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 
ต้องหยุดการชกก็แพ้
อ่ะแพ้สนามดูดูแผลครับ
แยะมากเลยฮะ แอนเดอร์ซินแจกเข็มละห้าสิบ
สู้ไหมสู้สู้ไหม
กรรมการเป็นไงครับ
ขอกรรมการดูบาดแผลครับ
เออ
นิดหน่อยต่อยได้ต่อยได้
กรรมการ
โอ้โหเลือดติดมือกรรมการ
โอ้ย
โอ้โห โอ้โหฟันเลยฮะตอนนี้โอ้โห โอ้โห
แยกแยก หนึ่ง สอง สาม สี่
เป็นไงครับ ชกต่อได้ไหมฮะ
ไหวไหมครับไหวไหม
ห้า
ไหวไหม
หมดยกครับหมดยกเป้ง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 
เพื่อประเทศชาติ
หมดยก
ฝ่ายน้ำเงินยอมแพ้ท่านผู้ชมที่รักกองทัพระหว่างแสงวินคร
ต่อยต่อเถอะ
กับสุโขทัยต่อสู้ครับ
ห้าร้อยทหาร
การต่อยมวยได้จบลงครับเล็กๆน้อยๆจากลูกหลานลิเกสมยศลูกอ่างทอง
เฮ้ยไปลุย
ชมการตีทวนจากน้องเช็ค และน้องชาร์ตครับ น้องเช็คในชุดสีเขียวน้องชาร์ตชุดสีบานเย็น
กรรมการเก็บเงินด้วยครับ
ดูเดือดมากคู่นี้
เฮ้ยมา
แสงอแมต่อสู้กับหลวงก้าศักดาเดช คู่ต่อไปครับ หลวงเกียง ฤทธิไกร ต่อสู้ น้องคิงน้องกรครับ น้องคิงในชุดสีม่วงน้องกรในชุดสีเหลือง
ฝ่าบาทไม่ต้องกลัวพี่ค่ะ รักนะ รัก รักอ่ะ โอ้โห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  โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหแล้วน่ากลัวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บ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  ตังใครร่วงแป๊บ เฮ้ยมึงค้ากันเลยเอาให้เต็มที่ ฝ่าบาท กูสุโขทัยไม่แพ้แน่ฝ่าบาท โอ้โหโอ้โหฝ่าบาทมีแทงด้วย ลิเกหรือไฮโลแทงต่ำด้วยฝ่าบาท สุโขทัยไม่แพ้แน่ฝ่าบาทไม่ต้องกลัวผู้ยาค่ะ ดูหน้ากระหม่อมไว้ดูหน้ากระหม่อมไว้ผู้ยาค่ะไม่ต้องกลัว รับสแวบ มันไม่รู้สึกตัวเมื่อมันโดนฟัน
ท่านผู้ชมที่เคารพรัก
องค์พ่อ
กษัตริย์ ต่อกษัตริย์สู้กันครับ
โอ้โห
โอ้โห
พ่อคุณศรีอินทราทิตย์
โอ้ยโอ้ยกูหมั่นไส้เหลือเกิน
พร้อมด้วยกษัตริย์ฟ้าหลวง
โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหแมงลุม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 
มึงถีบมันไม่ใช่เนี่ย
โอ้ยกูหมั่นไส้แต่ โอ้โหโอ้ ลุมกูอีกแล้ว
ท่านผู้ชมที่เคารพรัก
ประวัติ
พ่อคุณศรีนาริศถูกกษัตริย์ฟ้าหลวงฟันไปแล้ว สั่งให้ทหารทั้งแสนวินครตาม ฆ่าพ่อคุณศรีและทหารสุโขทัย ท่านผู้ชมที่เคารพรักเหตุการณ์ เมืองสุโขทัยพร้อมด้วย ไสวินครขอพักไว้ก่อน